เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าทำ channel YouTube ไปแล้วมีคนมาด่าเราเราจะทำไปทำไมวะด่าโดนด่าแล้วไม่มีความสุขครับ ยกเว้นว่าคนคิดที่คิดแบบว่าเออโดนด่าแล้วมีความสุขเว้ยมีแต่คำด่าเยอะๆ
สวัสดีครับ วันนี้ผม Ar_Ming ก็จะพาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ trailer Elden Ring สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รักยิ่งของ channel Ar_Ming ของผมทุกคน เมื่อผมได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของยอดวิวและความสนใจ ผมหลุดออกจากเป้าหมายของตัวเอง โรค perfectionist ของผมนั้น มันสั่งให้ผมทำคลิป Elden Ring ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนความชอบด้านอื่นของผมนั้น ไม่มีสิทธิ์มีเสียงได้ออกมาเลยแม้แต่น้อย ผมได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมผมถึงหมดไฟ และผมทำอะไรผิดพลาดไป ผมตั้งเป้าหมายอะไรไว้แต่แรก และตอนนี้ผมไปถึงไหนแล้ว บัดนี้เกือบครบรอบ 4 ปี channel ผม เมื่อมองลงมาจาก YouTube ผมก็แค่ช่องเล็กๆช่องหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม มีผู้คนมากมายที่คิดถึงผมและสนับสนุนผม ผู้คนที่อยากจะอยู่ร่วมกับผมราวกับว่าเราเป็นเพื่อนกัน ผมรู้ว่า channel ผมนั้นไม่ perfect อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าผมได้ให้แรงบันดาลใจพวกคุณผ่านทางผลงานไม่มากก็น้อย ผมอาจจะหลงทางหรือหมดไฟไปบ้าง แต่บัดนี้ผมระลึกได้แล้ว การทำคลิปไม่ใช่เพียงแค่การวิ่งไล่ตามยอดวิว การทำคลิปสำหรับผมคือการแสดงตัวตนและหยิบยื่นพลังงานด้านบวกให้ ไม่ใช่เพียงแค่เบียวเพ้อฝันไปวันๆแต่เป็นการส่งพลังงานเยียวยาทุกคน บัดนี้ผมขอแถลงการ channel Ar_Ming เป็นในทิศทางที่ผมคิดว่าดีที่สุด
Я защищу тебя.
ผมขอประกาศวางมือจากการ cast เกม Elden Ring เพื่อนอันแสนยืนยาวของผม ไม่เป็นไรนะ หลังจากนี้นะผมจะใช้ความชอบตัวเองนำทางแล้วล่ะ พวกคุณต้องคิดถึง Elden Ring แน่นอน แต่ผมไม่ได้จะทิ้งมันไปไหนหรอกนะ เพราะเดี๋ยวก็กลับมาหามันอีก ผมจะเริ่ม cast เกมอื่นแล้วล่ะครับ และก็จะเริ่มลงผลงานเกี่ยวกับนิยายที่ตัวเองรักมากๆ ทั้งหมดที่ทำไปนั่น นอกจากเพื่อตอบสนองความต้องการของผมแล้ว ก็ทำให้ท่านผู้ชมสนุกแล้วล่ะครับ ขอบคุณมากๆเลยล่ะ ที่มาติดตามการผจญภัยของผมจนถึงตอนนี้นะ สำหรับวันนี้คลิปประกาศวางมือก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ bye bye ขอบคุณครับ